แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ พบกับครูบาสนะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยนะครับ แล้วก็ ดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ที่ครูให้ ไปทำก็คือเรื่องของความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยนะ อ่ะทีนี้เปิดมาดูหน้าที่เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนะครับผมครูมันจะมีด้วยกันสองตอนครับ ตอนแรกคือให้ระบายสี ตอนที่สองก็คือให้วาดภาพ นะครับ เรามาดูตอนแรกก่อนนะครับ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยระบายสีหน้าข้อความที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของชาติของสัญลักษณ์ไทย นะครับอ่ะข้อที่หนึ่ง อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่ง สัญลักษณ์ของประเทศไทยคือจิงโจ้ใช่ไหม คำตอบก็คือ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่จิงโจ้นะ เราก็ไม่ต้องระบายสีลงไปใน รูปหยดน้ำหน้าข้อที่หนึ่งเห็นไหมไม่ต้องระบายนะครับ ต่อมาข้อที่สองก็คือสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ใช่ไหมครับ ข้อความนี้ถูกต้องหรือไม่ คำตอบคือถูกต้องนะครับ ผมให้นักเรียนระบายสีลงไปเลยนะสีอะไรก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาข้อสาม สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยมีคุณค่าและ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย อันนี้จริงไหม เป็นความจริงไหม คำตอบก็คือเป็นความจริงนะครับ เป็นความจริงนักเรียนก็ระบายสีในข้อที่สามไปนะครับ เห็นไหมนี่ตรงนี้ที่ครูขีดขีดไว้นะ ต่อมาข้อที่สี่นะครับ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าทางวัฒนธรรม อันนี้จริงไหม จริงไหมครับ อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ก็ไม่ต้องระบาย ต่อไปข้อที่ห้า สัญลักษณ์ไทยเป็นสิ่งที่ไม่ควรภาคภูมิใจ อันนี้ยิ่งไม่จริงเข้าไปใหญ่เลย ไม่ต้องระบายนะครับ คำตอบที่ถูกต้องที่เราจะต้องระบายสีก็คือข้อที่ สองนะครับ สอง แล้วก็ สามนะครับ สอง แล้วก็สาม นะ ที่ต้องระบายนะครับ อ่ะ ต่อมา ตอนที่สองนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ที่แสดง ให้เห็นถึงความสำคัญของชาติไทยนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ แล้วก็ตอบคำถามมีสองข้อนะครับ เอ่อ วาดภาพนะครับ ให้เรียนวาดภาพอะไรก็ได้ที่สื่อถึง เอ่อ ชาติไทยนะครับ หนึ่งก็คืออาจจะเป็นดอกไม้ ดอกอะไรที่ แสดงให้ถึง ของคนไทย ดอกอะไร ดอกราชพฤกษ์นะครับ อ่า นักเรียนก็วาดดอกราชพฤกษ์ไป หรือสัตว์ประจำชาติก็คือ ช้างใช่ไหม อ่า นักเรียนก็วาดไป สมมติว่าวาดช้างแล้วกัน อ่า วาดเสร็จปุ๊บไป คำถามเขาถามว่าสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ในภาพคือ นักเรียนก็ตอบไปว่าช้าง อ่ะ สอง สัญลักษณ์ในภาพมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนก็ตอบไปเป็นสัตว์ประจำชาติไทย แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเห็นไหม เห็นไหมครับ อ้าว ครูมีตอบผิดหนึ่งข้อ เห็นไหม นักเรียนลองสังเกตดู ตอนแรกครูบอกว่าให้ระบายสีแค่สองข้อ คือข้อสองกับข้อสาม แต่ที่จริงแล้วมีข้อไหนมาด้วย ข้อที่สี่นะครับ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าทางวัฒนธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งมีด้วยกันกี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม ที่ต้องระบายสีมีสามข้อนะครับ อ่ะ ใบงานที่สอง สัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของภาพไทยก็คือช้างไทยนะครับ มันมีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นสัตว์ประจำชาติ นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหม ถ้าใครตอบประมาณนี้ก็เต็มนะครับผม ถูกหมดเลยนะ อ่ะ จบแล้วนะครับผม ลองไปดูนะครับ ลองไปดูใบงานของตนเอง ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ทำพร้อมกับคลิปนี้ไปเลย ถ้าใครทำแล้วก็ตรวจทานให้ดีนะครับ แก้ไขได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูบาสลาไปก่อน สวัสดีครับ